สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาอยู่กับแอดมินเนาะจ้ากับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ก็มาพ้อกันในรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็ได้ไปหาแนวทางใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์มานพแนวทางเสือตกถังพลังเงินดี สาวทะเลใจแล้วก็แนวทางแอด IQ เนาะพี่น้องเนาะก่อนไปรับชมแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้าและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนำเนาะค่ะเนาะด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อแอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีกันก่อนเลยเนาะจ้า ซึ่งชุดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก6กับหลัก5เนาะจ้ะตัวเด่นก็คือ6ตัวรองหลัก5เด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทย2พฤษภาคมเนาะจ้ะ ชุด3โตเพิ่นก็ได้ให้956 851 452 761 806 562 627และ621เด้อจ้า ต่อด้วยแนวทางชุด2โตซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข56 27 51 21 52 26 62 25 61 06 65และ62นะพี่น้องต่อโดยเลขระวังเบิ่นหามมาจากซึ่งก็มี966 66 655และ55เด้อพี่น้องเด้อแนวทางเสือตกถังพลังเงินดีเนาะจ้ะซึ่งตัวเลขก็อาจสิหลายแน่จักน้อยนะพี่น้องเนาะก็เลือกเอาตัวที่เจ้าของมักเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของ IQ เนาะพี่น้องเนาะแนวทางรัฐบาลไทย2พฤษภาคมซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด2โตก็คือ72 83และ94นะจ้ะโตเน้นนะจ้ะสีแดง72 83และ94ต่อด้วย29 09ต่อด้วยชุด3โต972 983และ994เด้อพี่น้องเด้อแนวทาง IQ เนาะจ้ะเน้นให้72 83และ94ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามคือกันเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของ IQ มักก็จดไว้เบิ่งแคปเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางทะเลใจนะพี่น้อง แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม เพิ่นก็ได้ให้ 2 เม็ดวัดใจนั่นก็คือ57กับ59ต่อด้วย3โตเม็ดเดียว759เด้อพี่น้องเด้อชุด2โต5775 5995เด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดตามเด้อจ้าเพิ่นให้ตัวเลขบ่หลายให้มาแค่เม็ดเดียวเนาะจ้า3โต759ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเอาไว้เด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์มานพเด้อพี่น้อง แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ได้ให้ชุด3โตก็คือ693 593และ934เด้อพี่น้องเพิ่นให้มาแค่ชุด3โตเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทย 2 พฤษภาคมมักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อคันบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลายเพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะบ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้อง แล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องเด้อ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้อง เรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาไปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง แล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า